เปิดกล่อง สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ วันนี้คุณก็อยู่กับผม เจ็ด reviewtoys ในคลิปนี้เราก็จะมารีวิว Special Memorize Vongola Box and vongola Ring Set ของยามาโมโตะ ทาเคชินะฮะ ก็เป็นเซตพิรุณนะครับ เป็นอีกหนึ่งของสะสมจากการ์ตูนเรื่องครูพิเศษจอมป่วนรีบอร์นนะฮะ ย้อนวันวานกันอีกแล้วครับ กับนักดาบของวองโกเล่นะฮะ เอาเป็นว่าก่อนเราจะไปแกะเล่นกัน อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะ มาดูที่ตัวแหวนพิรุณนะครับ ก็จะคล้ายๆกับแหวนวายุที่รีวิวไปก่อนหน้านี้นะฮะ เป็นแหวนผู้พิทักษ์นะ มันก็จะไม่ได้ต่างอะไรกันมากมายครับ จะต่างกันแค่ตรงนี้ครับ ตรงกลางนี้นะฮะ จะเป็นธาตุต่างๆนั่นเองนะครับ ซึ่งของพิรุณนี้ก็จะเป็นรูปหยดน้ำแบบนี้เลยนะ ใครเป็นสายพิรุณเนี่ย โอ้โห ต้องถูกใจวงนี้แน่นอนนะฮะ และก็พลาดไม่ได้กับกล่องวองโกเล่พิรุณนะฮะ สีฟ้าสวยงามมากเลยครับ ดูดิ ว้าว เดี๋ยวขออนุญาตใส่แหวนก่อน นี่ ยังคงใส่ได้เหมือนเดิมนะครับ ใส่นิ้วกลางด้วยเท่ๆเลย นี่ ดูกล่องสวยมาก ลงสีมาสวยนะฮะ ผมบอกแล้วซื้อมานะ ไม่ต้องทำสีอ่ะ จบๆนะฮะ จบๆเลยนี่ สวยมาก เดี๋ยวเรามาเปิดกล่องกันเลยนะครับ เปิดกล่อง
小次郎、カンビオフォルマ。
เท่มาก มาก็แคมปิโอฟอร์มาเลยนะ เปิดกล่อง
しぐれ草原流、主式四の型、五風十雨。
หมุนซะหน่อย เปลี่ยนฝั่งบ้าง เปิดกล่อง
しぐれ草原流、総集奥義。自由のか。
เห็นไหม สีอ่ะ มันกำลังดีเลยนะ แต่ฝามันไม่ค่อยกำลังดีเท่าไหร่ เมื่อกี้มันเปิดข้างเดียวเนอะ เปิดกล่อง
しぐれ草原流公式八の型。血のつく雨。
เท่ๆนะฮะ ก็อย่างที่เคยเล่นกันไปนะครับ ลูกเล่นเปิดกล่องก็จะมีคนละสี่เสียงนะ ต่อไปเสียงตัวละคร
Katekyo Hitman Reborn。
俺はここに来れてよかったぜ。夏菜、自分たちの手でケリをつけて俺たちの未来を変えようぜ。俺もやってみるかな。覚悟を炎にだっけ？こんな感じか？しぐれ金時。連れてくわ。俺は親父のしぐれ総園流の後継者だからな。
โอเค
Katekyo Hitman Reborn。
มาเปิดกล่องกันอีกสักรอบนะฮะ อ่า เปิดข้างเดียว
小次郎、カンビオフォルマ。しぐれ総園流、主式よんの型、五風十雨。
เมื่อกี้เปิดข้างเดียว อันนี้ไม่เปิดเลยนะฮะ อ่า เปิดไม่สำเร็จแต่มีเสียงว่ะ อ่ะ ก็ตามระบบเขานะครับ
しぐれ総園流、総集奥義。自由のか。しぐれ総園流、公式はちの型。血のつく雨。
แม่ กล่องพิรุณ ไม่แพ้กล่องเพื่อนๆเลยนะฮะ ดีมากเลยครับ ก็จบกันไปแล้วนะฮะสำหรับการรีวิว Special Memorize Vongola Box and Vongola Ring Set ของ ยามาโมโตะ ทาเคชิ หรือว่าเซตพิรุณนั่นเองนะฮะ ถ้าไม่นับว่า Quality เหมือนเหมือนกันหมดกับตัวกันก่อนนะฮะ ก็ถือว่าทำมาได้ดีเลยทีเดียวครับ เพราะว่าเสียงก็ใส่มาครบนะ หน้าตาของแหวนและสีของกล่องก็ทำออกมาได้ดีเยี่ยม ไม่มีข้อติเลยนะ และคุณผู้ชมล่ะครับ คิดเห็นอย่างไร คอมเมนต์พูดคุยกันได้ใต้คลิปนี้เลยนะ สำหรับวันนี้ผมขอตัวลากันไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ next review นะฮะ สวัสดีครับ